ไรเลย มนุษย์เลยทำข้าผิดที่แล้วสิเอ๋ย
เพราะว่าปู่นี่ได้ทุกอย่าง ก็เลยนิมนต์อัญเชิญมาอยู่ในตัวเลย
กราบไหว้เป็นหุ่นยังดีกว่าเอาข้าไปไว้ในร่างกายเลย มันเหยียดย่ำศักดิ์ศรีกันละพอ นี่ละหนอดูถูกกันนั่นเอ๋ย
แต่ว่าป่วยและชักมาตั้งแต่อายุ14แล้ว ตอนที่ยังไม่มีปู่เลย
ก็มีไป
พูดเรื่องข้าก่อนไม่ได้หรือกระไร มันนั่นไซมีกรรมอยู่แล้วนั่นแหละหน
พูดเรื่องปู่ก่อนค่ะปู่ก่อน
อ๋อ
า
ก็โอเคของปู่เนี่ย มันติดตัวไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละท่านจะมีกรรมอีกเพิ่มนั่นแหละคราเพราะคิดผิดหนานั่นแหละเอ๋ย
จะไป
แต่ก่อนจะไปสักปู่ละหลวงพ่อ
ไม่พิ
ก่อนจะไปสักปู่มา ปู่เขาไปสักมา แต่ว่าก่อนที่จะไปสักมาเนี่ย เขาก็ป่วยล้ม3 วันดี4 วันป่วยมาตลอดมา
แล้วพอสักมาดีขึ้น
ไม่หนูก็ไปรับขันมีขัน
ขันอีกสี่ค่ะ
ไปรับขันก่อนค่ะ
ทั้งขันด้วยทั้งสักด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขันสิ
คือเนื่องจาก โรคมันลุมเล้าหาทุกวิถีทางใช่ไหม
ใช่ก็ไปตรงนู้นตรงนี้เขาก็ทักมาอย่างงู้นอย่างนี้หนูก็เปลี่ยน
แต่ไม่น่าเอาข้าไปไว้ร่วมเลย กรรมเองเลยนั่นแหละนะท่านเจ้าเอ๋ย
อันเนี้ยเพิ่งไปสักมาได้ประมาณสัก2 เดือน
2 เดือนเองเหรอ
ค่ะเพิ่งไปสักมา
ค่ะ
เสียเงินด้วย
เสียเงินด้วย
สักใหญ่เลยหรือเปล่า
แค่
โอ
อืม
้ หน้าปู่
น้ำตาข้าไหลเลยสิท่าน มนุษย์นั้นศรัทธาข้ากระไรหนอ ถึงเหยียดย่ำศักดิ์ศรีอย่างนี้พอ ไม่เสียใจหรอกหนอแต่สงสาร อย่าสร้างกรรมอีกเลยมนุษย์เอ๋ย ข้านั่นเลยอยู่สูงนั่นแหละนะ ไม่ยกตัวแต่ไม่ควรเอามาทำอย่างนี้ค่ะ มนุษย์หนาคิดก่อนได้ไหมเอ๋ย
จะให้ทำไงไปลบออกก็ไม่ได้สักดำด้วยสักใหญ่ด้วย
ทำยังไงดีล่ะท่านเทวดาช่วยด้วย เป็นมนุษย์ก็ไม่รู้ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอยากให้ลูกหายอย่างเดียว
หมดจริงๆข้าไม่อยู่หรอกท่านเอ๋ย แต่สงสารเลยผีนั่นแหละท่านนั่นหนา มันจะอยู่ในเนื้อในหนังนั่นสิครา
ได้
มนุษย์หนาเข้าใจหรือเปล่าเอ๋ย ให้เข้าใจว่าข้าอยู่ที่สูง เป็นเทวดาชั้นสูงนะท่านหนา แต่ไม่ได้อวดตัวเองหรอกครา ให้รู้ว่าของสูงไม่ควรเอามายุ่ง ควรกราบไหว้หุ่นก็ได้แหละท่านเอ๋ย ไม่ควรเลยเอามาอยู่ในตัวหนา ควรกราบไหว้ความศรัทธาความดีข้า ไม่ใช่ให้ข้าหนามาอยู่กับตัวเลย แต่มันไม่ใช่ข้าสิท่านเอ๋ย เป็นผีเลยมาอยู่แทนน่ะนะ ตัวพวกเจ้าจะยิ่งหนักกันแหละค่ะ หากินหนาไม่ได้นั่นแหละหนอ
ใช่หลวงพ่อ
โรคภัยไข้เจ็บจะมาเยือน ความสุขนั้นไม่มีเยือนเลยแหละท่าน ความทุกข์ร้อนในใจทรมานกัน ร้อนรนหนาจะเป็นจะตายแล ถ้าจะแตก ถ้าจะแตกไฟจะดับ หูจะดับปากจะบีบปากจะเบี้ยว ตาจะไหลตาจะถลนกันแหละท่านเอ๋ย มนุษย์เลยคิดก่อนได้ไหมเอ๋ย
จริงๆเลยค่ะหมดเนื้อหมดตัวจริงขายไร่ขายนา รักษาเนี่ย34 ปีเนี่ย เขาเป็นตั้งอายุ14หลวงพ่อตอนนี้28แล้วหนูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยดูแลอยู่อย่างเงี้ย
กรรมอะไรก็ไม่รู้
ข้ารู้กรรมท่านเอ๋ย แต่ข้าเฉลยเรื่องข้าก่อนนั่นแหละนะ ให้มนุษย์ยบยั้งก่อนละค่ะ หากใครหนาเห็นคลิปนี้ออกไปเอ๋ย เผื่อยั้งคิดก่อนแหละท่านเอ๋ย เฉลยเลยไม่ควรทำแล
ไม่ควรจะเอารูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าองค์ใดก็ตามไปอยู่ในเนื้อในตัว
ถ้าหนูไม่รู้
เพราะเราก็จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่อโคจร พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และที่ที่มันเป็นเขาเรียกอะไร ห้องส้วม ห้องน้ำ ห้องอะไร และการ เดินการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่เป็นมงคล ก็เท่ากับว่าเราอะ กำลังลบหลู่ดูหมิ่น มันก็จะเป็นภัยต่อตนเอง อันเนี้ย มันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่มนุษย์ มันถูกกระแส สังคม
คงเป็นกรรมข้าด้วยแหละท่านเอ๋ย เสือกดังเอ๋ยเองนั่นแหละนะ ความดังก็มีภัยใช่ไหมครา ก็ทำใจหนานั่นแหละเอ๋ย แต่ห่วงพวกมันน่ะสิท่าน ผีมันไปอยู่ด้วยกันนั่นสินะ ตัวข้านั้นคงไม่ไปอยู่หรอกค่ะ เป็นแค่โลโก้หนาแค่นั้นเอ๋ย
ใครที่รับรู้ ใครที่จะเกี่ยวข้อง ใครที่จะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไว้ในตัว อย่าได้ทำ เพราะว่าไม่นอกจากไม่ดีแล้วยัง นอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้วยังเป็นภัยเป็นโทษอีกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย งั้นเฉลยกรรมเลยแหละนะ ข้าจะพ่วงไปเลยนั่นแหละค่ะ กรรมอะไรหนอถึงเป็นเช่นนี้เอ่ย
นี่แหละตั้งแต่อายุ14ป่วยชักมาจนถึง28
ท่านมองดูสิท่านเอ๋ย
ทำให้ บางทีก็เออเบอ
สมองเลยเต็มหรือเปล่าหนานี่แหละกรรมนี้แหละครา
เลยอ่ะ บางทีก็ลอย
ท่านรู้ไหมหนาเพราะอะไร
เพราะอะไร
ผลิตสุราไงล่ะท่าน ค้าขายกันนั่นแหละหนอเจ้ามือใหญ่ เจ้ามือใหญ่ส่งออกหลายต่างจังหวัด ให้เห็นชัดนี่แหละท่านเอ๋ย มอมเมากันนั่นเลย นี่แหละเลยพิสุรานั่นหนอ ครอบครัวแตกแยกเงินทองไม่มีค่า ครอบครัวเขาหนาตอนนี้ท่านเอ๋ย ตัวเขาเอ๋ยก็เออเออเบอเบอเลย เหมือนคนเมาเลยนั่นแหละท่านหนา มันส่งผลให้เห็นแล้วล่ะค่ะ ให้นี้หนานางนี้คงไปไหนไม่ได้ไกล ไม่หายหรอกท่านเอ๋ย เป็นอย่างนี้จะเลยตลอดชีวิต แต่นางนั้นคงไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ คงหาไซเข้าทางธรรมนั่นแหละนะ บุญบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างเดียวครา ไหนอีกนะเอาข้ามาสักไว้ คงไปอยู่ข้างนอกไม่ได้ท่าน ไปอยู่กันผีก็เข้ามาแฝงอีกนั่นไง คงไปได้ไม่ได้หรอกท่านเอ๋ย คงอยู่เลยกับศาสนาไง
เป็นผู้ผลิต เป็นผู้ผลิต สุรารายใหญ่
รายใหญ่เลยนะท่านเอ๋ย
รายใหญ่ ไม่ใช่ผู้จำหน่าย
ฟังไว้เลยใครผลิตสุราหนา ใครกำลังขายอยู่นี่แหละค่ะ นี่แหละนะผลจะออกเช่นนี้เอ๋ย มีเท่าไรก็หมดเนื้อหมดตัว มีสมองก็คิดไม่ได้เอ๋ย มีร่างกายทำอะไรไม่ได้เลย เบอเบอเลยเหมือนคนเมาแหละท่านหนา เงินทองไม่เหลือนั่นแหละครา พ่อแม่หนาก็ทุกข์ร้อนใจ
พ่อแม่ก็หาเงินมารักษาอย่างเดียว
ไม่เหลือเลยค่ะ
หมดเลย
ไม่เหลือหาได้เดือนชนเดือน
นี่คือกรรมท่านเอ๋ยเฉลยแล้ว ให้เห็นแล้วว่ากรรมเช่นนี้หนา พิสุราอย่าคิดว่าสนุกพอ มนุษย์หนอส่งผลแล้วสิเอ๋ย ไม่ใช่ว่าตายแล้วจะเป็นดีนะท่าน คงต้องไปรับกรรมอีกนั่นแหละ กี่หลายชาติกี่หลายชาติกว่าจะหมดกัน อีกห้าชาติเลยนั้นท่านเจ้าเอ๋ย ชาตินี้เลยยังสมบูรณ์ในร่างกาย แต่สมองนั้นไส้ความเจ็บปวด ความทุกข์ก็มาเยือนเช่นไหมท่านเอ๋ย อีกชาติหน้าเลยก็พิกลพิการ หูหนวกตาบอดกันแหละท่าน พ่อแม่นั้นหาโรคร้ายไม่เจอหนอ เงินทองก็หมดไปนั่นแหละพอ สติสตังหนอก็บ้าบอเอ๋ย เป็นไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้ท่าน จนกว่านั้นกรรมจะหมดนั่นแหละนะ กว่าจะหมดอีกห้าชาตินั่นแหละค่ะ ข้าถึงบอกได้เลยนะนางนี้เอ๋ย ไปไหนเลยไม่ได้หรอกท่านเอ๋ย อยู่ในเลยในศีลในธรรมแล
แล้วเขาชอบเข้าวัดเข้าวาเปล่า
ก็พาไปบ้างบางทีก็ไปไม่ได้
ชอบไม่ชอบก็ต้องอยู่แหละท่านเอ๋ย ถ้าไม่อยู่ก็อย่างนี้นั่นแหละนะ
ไปก็ต้องไปด้วยกันสามคนนะเขาไปเองไม่ได้
ถ้าทำไปได้ดีนั่นแหละค่ะ กรรมไม่หมดนะยังมีบุญติดตัวใช่ไหมเล่า หากไม่ทำสุดแล้วแต่มาถามข้า ก็บอกได้เช่นนี้แหละแหละท่านเอ๋ย
อ่า ก็เป็นเรื่องที่แก้ยากเพราะว่า
และอีกอย่างสักข้าวไว้ในตัวเลยหากนางเลยไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่สวดมนต์ภาวนาให้มากขอบอกว่าผีก็มาอยู่อีกเลย ผีสุรามากมายมันส่งผลผีเห็นผีเรียกตัวตนกันนั่นหนาผีเรียกผีมาหากันนั่นแหละครานี่แหละหนาบอกได้เช่นนี้เอ่ย
เขาเรียนหนังสือชั้นไหนอ่ะ
ก็ชั้นม.3จบพอดีแค่ไม่จบ
ม.3
ม.3จวนไม่จบอีกครึ่งเทอมแต่ก็จบ
แล้วแต่เขาก็พูดรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องถ้าเขาไม่เป็นไรเขารู้เรื่องแต่เวลาเขาเป็นมามันก็จะสมองมันก็จะเบลอ
มันเบลอไปเลยเหมือนคนเมาเลยใช่ไหม
มัน แต่มันก็ชักบ่อยเดี๋ยวชักเดี๋ยวหายเดี๋ยวชักเงี้ย3 วัน 4 วันจะเป็นวันศุกร์
มันก็เหมือนคนเมาแหละท่านเอ๋ยเวลาเมาก็เหมือนคนบ้าชักนั่นหนอพอหายก็เหมือนคนปกติพอไปกินอีกหนอก็เป็นอีกเช่นนั้นแหละ
แต่ก็ ใช่ ใช่
เป็นหายหายตลอดชีวิต
ก็หายก็
อย่าคิดมากไม่หายหรอกนั่นหนามันเอาบุญกุศลให้ตัวเองคราทำไงหนาเป็นกรรมทำไว้เองเอ๋ย
แม่จะช่วยอะไรได้บ้าง
อยากรวยกันเล่าใช่ไหมเจ้าแม่ช่วยอะไรกันเล่าหนาแม่ก็สมรู้ขายด้วยกันค่ะเป็นสาขาด้วยกันนั่นแหละหนอนี่แหละนะไม่ใช่ว่าแม่ไม่มีกรรมพอตายไปหนอแม่ก็อาจจะเป็นเช่นนี้เอ่ย
อ๋อ อ๋อคือผู้ผลิตกับผู้จำหน่าย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตัวแทนจำหน่าย
นั่นแหละเอ๋ยหนา
เลยหมดเงินเลยใช่ไหม
หมด หาได้แต่ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย ต้องจ่ายเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ลูกหลานเต็มบ้านก็เลี้ยงกันไปหนูก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ลูกหลานเต็มเลย
เลี้ยงเงิน มีแต่ค่าใช้จ่าย
จ้ะ ลูกก็ป่วย
อ่ะ กรรมมันส่งผล ข้อแนะนำ สำหรับแม่
เช่นอะไรท่านเอ๋ย
ต้องบวชตลอดชีวิตด้วยหรือเปล่า
ก็ช่วยกันนั่นแหละนะลูกมาทำแม่ไม่มาจะอยู่ได้หรือครามันจะอยู่ได้หนาคนเดียวเอ๋ย
อ๋อนี่เขาอยู่
มันต้องทำด้วยกันอยู่แล้วท่าน
อันนี้เขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคนเดียว
กรรมของแม่ก็มีเช่นกันนั่นแหละหนอ
ไม่ได้
อ๋อนี่ผู้ผลิตกับผู้แทนจำหน่ายก็ต้อง
หนูก็กะถ้าบวชเดือนก็คนละครึ่งเลย
เอเย่น
มันคงไม่แค่เดือนหรอกหนาตลอดชีวิตนั่นแหละพอ
เธออยู่จังหวัดอะไร
นึกได้หนอก็ทำแต่บุญ
อยุธยา
อยุธยาค่ะ
เอ๋ย
มีวัดอะไรป่ะไปอยู่ในวัดกันเลยสองคนนั่นแหละ
มีแต่ว่ามันไกลมีวัดมเหยงแต่ว่ามันก็ไกล
พระมเหยงก็
ก็มีวัดตันเอนมีค่ะ แต่มันก็ต้องเว้นวรรคเพราะไม่หนูก็ดู
ไปบอก
ก็ไม่เป็นไรไงท่านเอ๋ยเว้นวรรคเลยก็กลับบ้านสวดมนต์ถือศีลในบ้านไงเดี๋ยวก็เข้าวัดอีกทีนั่นแหละชีวิตแท้แม่ลูกอยู่ในวัดและบ้านไง
แม่ อ๋อ อ๋อได้ได้ เป็นหลักได้ใช่ได้อย่าง
พูดง่ายเช้ามาไปตอกบัตรที่วัดเลย <laughs> จนกระทั่ง
แต่ว่าเว้นวรรคแบบอยู่บ้านมั่งได้ครับแบบว่าเว้นช่วงอะไรเงี้ย
อยู่ได้แต่ไม่นานนะเจ้าเอ๋ยถ้านานเลยก็กิเลสอีกนั่นนะบุญกุศลทำให้มากเลยล่ะค่ะเพราะกรรมพวกเจ้าหนามันมากเสียกระไร
ได้
เพราะว่ามันไม่ได้ดื่มเองนี่มันจำหน่ายนี่ จำหน่ายทุกบ้าน ทุก
แต่บ้านหนูน่ะวุ่นวายทั้งบ้านเลยไม่รู้เป็นไร
แต่บ้าน
ท่านเทวดา
แม่เขาอะวุ่นวายทั้งบ้านเลยค่ะไม่รู้เป็นอะไรทั้ง
ทั้งลูกทั้งหลานนะบ้าน
เป็นอะไรทั้งบ้านนะ
ลูกทั้ง วุ่นวายอะค่ะ
วุ่นวาย
อ๋อคนเมามันไม่พูดรู้เรื่องหรอกแล้ว
คนในบ้าน
แล้วเมื่อไหร่มันตั้งวงเล่าก็ คนข้างบ้านก็ไม่ต้องนอนกัน สรุปแล้วสองชีวิตนี้เข้าเข้าออกออกวัดอย่างเดียวจนตาย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย คงทำอย่างอื่นเลยไม่ได้หรอกหนา สร้างแต่บุญกุศลนั่นแหละครา
ค่ะ
อะไรหนาเป็นบุญกุศลให้ทำเอ๋ย
เข้าวัดอย่างเดียวแล้ว
อดีตชาติมันมีแก้ไม่ได้มันแก้ยังไงแล้วมันเป็นกรรม
ท่านเทวดาถ้าเกิดไปถือศีลปฏิบัติก็ขออย่าให้เขาชักแล้วกันจะได้ทำได้ไม่งั้นเขาทำไม่ได้
กรรมใครกรรมมันห้ามได้ซะที่ไหน
เขาก็ตั้งสติไม่ได้
ห้ามได้ก็กรรมไทยกรรมมันหนาคนเมาเอ็งไม่ห้ามเขานี่คา
เขาก็สวดอะไรไม่ได้
เอ็งนั่นหนาไปขายให้เขาทำไมเล่า แล้วตอนนี้มาร้องขออะไรกัน
ขายขายไปแล้ว
ข้านั้นหนาไม่ใช่ผู้จัดการเลย ข้าเป็นแค่ผู้บอกเรื่องราว ข้านั้นหนอไม่ใช่คนทำเรื่องนี้เอ๋ย
แค่เอาเรื่องราวมาอธิบายให้ฟัง ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วจุดที่จะทำให้ ปัญหาน้อยลงเนี่ยด้วยวิธีไหน แค่นั้นเองส่วนการกระทำแล้วก็ ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันอยู่ที่เรานะ ขอให้มันหายดีหายเป็นปกติหมดกรรมสักทีหนึ่ง ไปรายที่9
และไม่ต้องไปสักอะไรอีกนะ ไม่ต้องหาเรื่องใส่หัวกะลาอีกค่ะ แค่นี้หนาก็จะตายอยู่แล้วเอ้ย
อ๋อแล้วก็มีเรื่องขันอีกสี่ค่ะ
นั่นแหละทำบุญไปเถิด เดี๋ยวผีมันเตลิดออกไปเองนั่นแหละนะ ถ้าไม่ทำผีก็อยู่อีกนั่นแหละค่ะ เข้าใจที่ข้าสื่อสารหรือเปล่าเอ่ย
ทั้งชีวิตเขาออกกับวัดเนี่ยพูดง่ายทุกเช้าไปวัด ทำกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยตามนี้จนกระทั่งตายไปเลย อาจจะวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสก็ได้อาจจะบรรลุธรรมก็ได้
เขาไปเป็นไอ้นี่ถือศีลปฏิบัติธรรมไป
เอาละไปปฏิบัติเอา
ทำงานทำการไม่ได้
ไม่ทำหรอกทำยิ่งเสียตังค์ใหญ่ๆสาธุอ้าวรายต่อไป
คุณกนกวรรณครับ